สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ เมื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับผม มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ เจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับผม สองห้าหนึ่งเจ็ด สองห้าหนึ่งเจ็ด เก่าๆสวยๆกันเลยพี่ ต่อโค้ดหนึ่งสองสองครับ หลวงปู่ทิมวัดหานไร่ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะครับ สร้างศาลาการประเรียนดูครับ ขอบตัดนะพี่นะ ชัดๆกันเลยครับผม สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่ สวยๆกันเลย สวยๆกันเลย อันนี้น่า น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับน่าจะเป็นเนื้อเงินนะ รายการที่หนึ่งนะครับ สวยๆกันเลยพี่ สวยๆกันเลยเนาะ เห็นเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับผม รายการที่หนึ่งผมขอเก้าร้อยบาทพี่ เก้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญ รายการที่สองนะครับ เป็นเหรียญพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะ รุ่นแรกสองห้าศูนย์เจ็ดนะ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะพี่นะ ทองแดงลมดำสวยๆกันเลยพี่ รุ่นแรกนะครับบล็อกเลขเจ็ดเลยนะฮะ เลขเจ็ดสวยๆคมๆมาเลย ขอบตัดคมๆกันเลยพี่ คมๆกันเลยนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐน่าจะทองแดงลมดำนะพี่นะ รายการนี้ผมขอ แปดร้อยบาทพี่ แปดร้อยบาท ต่อมาเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรและเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นสองนะครับ เนื้อกระไหล่ทองครับพี่นะ เนื้อกระไหล่ทองสวยๆกันเลยแล้ว ขอบตัดได้สวยกันเลยพี่ คมชัดนะฮะ เหรียญรุ่นสองนะพี่นะ วัดบ้านนาหัวช้างนะพี่ กระไหล่ทองสวยๆเก่าๆกันเลยพี่ ขอบตัดสวยๆเลยนะพี่นะ ขอบตัดคมชัดๆกันเลย พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรครับขอเจ็ดร้อยบาทพี่ เจ็ดร้อยบาทครับผม รายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดนายาง หลวงพ่อแช่มวัดนายาง สองสี่เจ็ดสามนะพี่นะ สองสี่เจ็ดสาม สวยๆกันเลยพี่ สวยๆกันเลย เนื้อทองแดงนะพี่นะ หลวงพ่อแช่ม วัดนายาง หลวงพ่อแช่มวัดนายางนะฮะ สองสี่เจ็ดสาม รุ่นแรกผมขอหกร้อยบาทพี่ หกร้อยบาท ต่อมารายการที่ห้าครับ นั่งพานหลวงปู่ทิมนะ นั่งพานหลวงปู่ทิม ฉลองอายุครบแปดรอบ สองห้าหนึ่งแปด นะครับ ต่อโค้ดตัวทอด้านซ้ายนะ ตรงศอกด้านซ้ายนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลย บล็อกจิกนะฮะ ทองแดงรมดำนะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ สวยๆกันเลยพี่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สวยๆกันเลยพี่ คมชัดนะผมขอเจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับผม ต่อมารายการที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรียนรุ่นแรกนะครับสองสี่เจ็ดสามเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะ เนื้อทองแดงนะมีรอยจานด้านหลังนะครับผม สวยๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆกันเลยสวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลย หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะผมขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เจ็ดร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญ รายการที่เจ็ดเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะสองสี่หกหกสองสี่หกหก สวยๆเดิมๆนะครับทองแดงลมดำนะน่าจะเป็นทองแดงลมดำนะพี่นะ อ่าสวยๆกันเลยนะพี่นะรายการนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่แปดนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะสองสี่แปดสองเนาะ อายุแปดสิบสองปีหนังสือโค้งดอกจันโค้งนะพี่นะ ขอบสตังค์นะพี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะก็ไหลทองนะพี่นะ ไหลทองสวยๆกันเลยพี่สวยๆเดิมๆกันเลยเนาะผมขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทเนาะ ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะสวยๆกันเลยพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับสวยๆกันเลยครับผม หูกลางๆกันเลยพี่ สวยๆมีจานนะ สวยๆเดิมๆกันเลย อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านี่ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้า สวยๆเลยนะผมขอเจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมาจะเป็นเหรียญ แต่หลวงปู่ทวดครับหลังหลวงปู่ทิมเนาะ อ่าสวยๆกันเลยเม็ดแตงหลวงปู่ทวด หลังหลวงปู่ทิมนะมีสองเหรียญนะพี่นะมีรายการที่สิบกับรายการที่ สิบเอ็ดนะพี่นะ มีสองเหรียญนะนี่เหรียญที่สิบ รายการที่สิบอันนี้เหรียญที่สิบเอ็ดนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับผม อ่าสวยๆกันเลยนะฮะ ผมขอรายการละหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสอง เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโมครับรูปหล่อหลวงพ่อโมนะฮะ รูปหล่อหลวงพ่อโมบรรจุอัฐินะพี่นะ สองห้าศูนย์สามวัดจันทนารามนะครับ ชัยนาท สวยๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเดิมๆหน้าตาคมชัดเลยนะ หลวงพ่อโมนะครับหลวงพ่อโมสวยๆกันเลย ผมขอเจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาทต่อมารายการที่สิบสามเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะตรงนี้นะ เนื้อทองแดงนะครับ สวยๆกันเลยพี่ เนื้อทองแดงสวยๆขอบจัด ให้สวยกันเลยสองห้าศูนย์สามเนื้อทองแดงอันนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทพี่ ต่อมารายการที่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม สวยๆกันเลยนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สนิมขึ้นนะทองเหลือง สวยจีวรคมชัดเลยลูกพี่ พี่ครับผมรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทนะพี่เนาะ ต่อมานางพญานะสมเด็จนางพญากุนางพญาเข่าโค้ง พิษณุโลกพระเนื้อดินนะพี่เนาะ พระเนื้อดินเก่าๆสวยๆกันเลยพี่เก่าๆสวยๆกันเลยครับ ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมารายการที่สิบหกพี่ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อจงเหรียญเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่เนาะ วัดหน้าต่างนอกสองสี่แปดห้า สวยๆกันเลยครับผมสวยๆกันเลย อ่าสวยๆกันเลยครับผมเหรียญนี้ ผมขอ หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญ ปลอดภัยหลวงพ่อสว่างและเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่าง วัดท่าพุทรานะครับสองห้าหนึ่งศูนย์นะน่า สวยๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆสวยๆกันเลยครับผม สองห้าหนึ่งศูนย์นะพี่นะ อ่าสวยๆไปเลยหลวงพ่อปลอดภัยนะ กำแพงเพชรครับผมผมขอเจ็ดร้อยบาทพี่ เจ็ดร้อยบาทต่อมาเป็น หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะฮะ สวยๆเลยพิมพ์เล็กหลังเรียบนะพี่นะ หลังเรียบสวยๆกันเลยครับผม น่าจะเป็นเนื้อโลหะหน้านี้เนาะ น่าจะเป็นเนื้อโลหะ สวยๆกันเลยครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังเรียบนะพี่นะผมขอเจ็ดร้อยบาทให้ ต่อมาครับผมเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินวัดดอนยะหอมนะหลวงพ่อเงิน วัดดอนยะหอมเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ เก่าๆสวยๆกันเลย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงลมดำแล้วพี่นะ ทองแดง น่าจะเป็นเนื้อทองแดงที่สวยเก่าๆพี่ หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินวัดดอนยะหอมนะพี่ รายการนี้ขอเจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาทต่อมารายการที่ยี่สิบเนาะ เปลี่ยนหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติสองสี่หกเก้าเนาะ พี่เอาสี่หกเก้านี่ พิมพ์ตะขอเบ็ดนะพี่นะ พิมพ์ตะขอเบ็ดสวยๆกันเลยนะ พิมพ์ตะขอเบ็ดคมกริบเลยพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยสวยๆหลวงพ่อกันนะ พิมพ์ตะขอเบ็ดนี่ สวยๆเลยนะทองแดงนะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะขอแปดร้อยบาทพี่ แปดร้อยบาทต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหลืองรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานน่าจะเป็นเนื้อเงิน น่าจะเป็นเนื้อเงินยวงนะฮะ รอยตัดรอยตะไบนะพี่นะสวยๆเลยหลวงพ่อเงินนะฮะ วัดบางคลานนะครับสวยๆกันเลย รายการนี้ขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมารายการที่ยี่สิบสองครับเป็นหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าวัดป่าคลองมะขามเท่าสองสี่หกหกนะฮะ นั่นเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยพี่กระไหลทองสวยๆเลย โอ้เม็ดคมชัดแต่เม็ดไข่ปลาคมชัดมาเลยพี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมพี่ใช้สวยกันเลยนะฮะรายการนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสามครับรายการต่อมาเป็นหลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่ครับวัดดอนไร่สุพรรณบุรีเนี่ยเหรียญเสาห้าหลวงพ่อมุ้ยนะเนื้อทองแดงนะพี่นะ สองห้าหนึ่งหกสวยๆเก่าๆเดิมๆมาเลยพี่ สวยๆกันเลยครับผม สวยๆเก่าๆเลยฮะหลวงพ่อมุ้ยนะ ของดีเมืองสุพรรณครับผมรายการนี้ผมขอ หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาท วันนี้รายการที่ยี่สิบสี่ครับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยรุ่นแรกวัดโกสิตารามนะครับหลวงพ่อกวยรุ่นแรกวัดโกสิตารามสวยๆกันเลย เนื้อทองฝาบาทนะกระไหลทองหลังยันมงกุฎพระเจ้านะพี่นะ หลังยันมงกุฎพระเจ้าสวยๆกันเลยครับ น่าจะปีสองห้าศูนย์สี่นะนะสวยๆเลย ท่านใดสนใจองค์ไหนนะโทรมาปิดได้เลยนะพี่นะโทรมาปิดทักหรือทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ ถ้าดูชอบดูใช่องค์ไหนแล้วนะพี่นะโทรมาปิดได้เลยตามรายการที่ขึ้นหน้าจอนี่เลยนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะฮะพี่ สนใจโทรมาปิดได้เลยทางร้านเราให้ยินดีให้บริการวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ